รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับรายการอุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านเช่นเคยที่ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี แห่งนี้นะครับบ่ายโมงสี่สิบนาทีเราพบกันเป็นประจำวันจันทร์ถึงวันพุธซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคิวของโรงพยาบาลธนบุรีที่ได้นำเอาเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์มาดูแลแก้ไขปัญหาของผู้ป่วยโดยเฉพาะยิ่งผู้ป่วยสูงวัยครับยิ่งสูงวัยรับประกันว่าความเสื่อมมาเยือนเพราะฉะนั้นปัญหาที่จะตามมาข้อนะครับข้อเข่าข้อสะโพกเป็นเรื่องสำคัญและวันนี้ก็มีกรณีของคุณป้าที่มารักษาโดยที่ว่าเกิดอาการแล้วทนอยู่สองปีฝังเข็มก็แล้วกินยาก็แล้วทำอะไรก็รักษาไม่หายไม่ตรงโรคสุดท้ายก็มาที่โรงพยาบาลธนบุรีเพราะมี ญาติมารักษาอาการคล้ายๆกันแต่หายครับวันนี้เรามี รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อาศิษฐ์ อุ่นนันท์นะครับซึ่งเป็นแพทย์ที่ปรึกษาโรงพยาบาลธนบุรีในเรื่องที่ท่านเนี่ยมีความชำนาญในเรื่องของ กระดูกและข้อแล้วก็โรคสันหลังแล้วก็ในเรื่องโรคของการผ่าตัดข้อเทียมเพราะฉะนั้นในเรื่องพวกนี้เนี่ย ท่านคุณหมออาศิษฐ์ก็จะมีข้อมูลมีความรู้มีประสบการณ์ที่จะนำข้อมูลองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยมาให้กับท่านผู้ชมขอแนะนำครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ
ครับอาจารย์อาศิษฐ์เป็น แพทย์ที่ ดูแลแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการเป็นศัลยแพทย์นะครับ
ใช่ครับ
ผ่าตัดในส่วนของข้อสะโพกข้อเข่ากระดูกอะไรต่างๆพวกนี้ท่านี้
ใช่ครับ
รุ่นใหม่ๆมาเนี่ยมันก็จะมีเทคโนโลยีก้าวหน้าเข้ามาด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะ เรียนถามคุณหมอว่า ถ้าหากว่าในกรณีอย่างของคุณป้าที่ผมนำเรื่องเข้ามาเนี่ยนะครับคุณป้าเข้าใจผิดปวดหลัง ปวดขาด้วย แล้วก็นึกว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
จริงๆต้องขออนุญาตเรียนนิดนึงนะครับว่าคนไข้ที่มีอาการปวดหลังจากกระดูกข้อสันหลังเสื่อมนะครับจะมีอาการคล้ายๆกับคนไข้ที่มีการปวดข้อสะโพกเสื่อมนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่าคนไข้กลุ่มหนึ่งที่มีการปวดบริเวณกระดูกสันหลังเสื่อมนี้จะมีอาการปวดร้าวมาที่บริเวณกระดูกข้อสะโพก
อืม
แต่การปวดเหล่านี้อาจจะพอแยกกันได้ในคนไข้ที่มีกระดูกสันหลังเสื่อมเนี่ย
ครับ ครับ
อาจจะมีอาการปวดร้าวที่ข้อสะโพกและมักจะมีร่วมกับอาการชาแล้วก็จะมีปัญหาในการเดินเวลาเดินเดินไปสักระยะหนึ่งก็จะมีการปวดแล้วก็หนักขา ยังไงก็แล้วแต่บางคนเนี่ยอาจจะมีอาการกลุ่มอาการแค่ปวดที่บริเวณข้อสะโพกเท่านั้นเอง แต่ในคนไข้ที่มีภาวะกระดูกข้อสะโพกเสื่อมเนี่ยนะครับจะปวดอยู่ที่บริเวณข้อสะโพกและอาจจะมีการร้าวลงได้เหมือนกระดูกสันหลังเลยนะครับ
ครับ
แต่มักจะร้าวลงอยู่ที่บริเวณเข่านะครับแล้วก็จะมีการปวดทุกครั้งที่เวลาเดินนะฮะขยับสะโพกก็จะมีอาการปวดเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งผู้สูงอายุก็จะมี
อืม อืม
สองสาม โรคร่วมกันหมายความว่าคนไข้อาจจะมีทั้งกระดูกข้อสะโพกเสื่อม
อืม ครับ
กระดูกข้อเข่าเสื่อมแล้วก็กระดูกสันหลังเสื่อมด้วยการแยกโรคบางครั้งก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับกว่าจะได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องนะครับจริงๆข้อสะโพกเสื่อมเนี่ยนะครับก็เหมือนข้อเสื่อมที่บริเวณอื่นๆคนไข้ก็จะมีอาการปวดอันตรายจะมีอยู่
สันหลังด้วยอ่า ครับ
สองสาม เรื่องครับก็คืออันแรกเนี่ยถ้ามีข้อเสื่อมนะฮะเหมือนเวลาเรามีรถยนต์แล้วล้อวิ่งไม่ดีมันก็จะทำให้เกิดความไม่มั่นคงของการเดิน
อืม
ความเสี่ยงอันแรกคืออาจจะเสี่ยงต่อการล้ม
อ๋อ ล้มฮะฮะ
นะครับแล้วก็พอล้มแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เกิดกระดูกหักได้
หัก อ่าครับ
ซึ่งการเกิดกระดูกหักในผู้สูงอายุเป็นโรคที่พบบ่อยนะครับเพราะว่าผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยอาจจะมีโรคกระดูกพรุนร่วมด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือผู้ป่วยที่มีข้อเสื่อมเนี่ยบางครั้งรับประทานยานะครับไปซื้อยากินเองนะครับพวกยาแก้อักเสบทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ครับครับ อืมอืม อืม
อาจจะมีผลทำให้มีผลต่อกระเพาะหรือบางครั้งก็อาจจะมีปัญหาต่อเรื่องไตนะครับแล้วก็มีปัญหาทำให้เกิดภาวะไตเสื่อมได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ อ๋อ ทางที่ดีก็คือไปพบกับแพทย์ผู้ชำนาญการ
ปัญหาที่ใช่ทางที่ดีเนี่ยอาจจะต้องควรจะต้องมาตรวจให้
อืม
ให้ให้ละเอียดซะก่อนนะครับว่าไม่ได้เป็นอะไรที่ที่รุนแรง
ครับครับ ฮะ ก็ถือว่าละเอียดชัดเจนนะครับสำหรับคำอธิบายเดี๋ยวอุ่นใจใกล้หมอพักสักครู่ครับในเบรกต่อไปคุณหมออาศิษย์ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับในเรื่องของการบำบัดรักษาแล้วรักษาแล้วหายไหมขาจะสั้นยาวเท่ากันไหมเมื่อมาใช้เทคโนโลยีใหม่ที่โรงพยาบาลธนบุรีนำมาประจำการเรียบร้อยแล้วพักสักครู่เดียวครับ
โรคภัยสารพัดชนิดมีสิทธิ์สร้างปัญหาโดยไม่แจ้งล่วงหน้าแค่ช้าหรือเร็ว ติดตามอ่านนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอเป็นประจำ จะรู้เท่าทันที่มาและสาเหตุ มีเบื้องลึกรายละเอียดให้ซาบซึ้งถึงกระบวนการการแพทย์ครบครัน ทั้งในแง่ป้องกัน สกัดกั้น ตรวจวินิจฉัยไปสุดทางด้วยผลสำเร็จของการรักษากับเทคโนโลยีก้าวหน้าที่นำมาใช้ เพิ่มคุณค่าน่าอ่านด้วยผลงานจากคอลัมนิสต์ชื่อคุ้นหู อุ่นใจใกล้หมอไม่มีวางจำหน่าย สมัครได้ง่ายๆตามรายละเอียดนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดต่อกันได้ทันที
กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในช่วงที่สองนะครับซึ่งในช่วงนี้ คุณหมออาศิษย์ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจทีเดียวเกี่ยวกับในเรื่องของการบำบัดรักษาโดยที่ศัลยแพทย์ผู้ผ่าตัดข้อสะโพกนะครับหรือข้อเข่าก็ตาม มีตัวช่วยครับ ตัวช่วยนี่ก็เป็นเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์ที่ใช้เทคโนโลยี จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าหุ่นยนต์มาผ่าตัดให้นะครับ คุณหมอนั่นแหละผ่าตัด แต่คุณหมอจะทำการบ้านยังไง ถึงจะทำให้หุ่นยนต์นี้เป็นผู้ช่วยที่สมบูรณ์แบบมาคุยกันเรื่องนี้ครับ
คือจริงๆโดยปัจจุบันปัญหาในของเรื่องของการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมนะฮะก็จะมีภาวะแทรกซ้อน
ครับ
อันที่หนึ่งที่พบที่เรากลัวกันเยอะๆนะครับคือเรื่องของข้อสะโพกหลุดครับเรื่อ้งที่สองเนี่ยการที่เราจะได้ขายาวเท่ากันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมในฝีมือของศัลยแพทย์ที่เชี่ยวชาญนะครับเราก็จะถือว่าปัจจัยหรือความเสี่ยงหรือโอกาสที่เกิดภาวะแทรกซ้อนเหล่านั้นก็น้อยลงไปเยอะ
โอ ครับครับ น้อยลงครับอืม
การใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับก็จะมาช่วยทำให้ดีมากขึ้นได้นะครับโดยเทคนิคคร่าวๆเนี่ยก็คือก่อนที่จะทำการผ่าตัดใช่ไหมครับ
อืม ครับ
เราก็จะต้องสแกนกระดูกด้วยการทำ ซี ที ที่เวนกระดูกเชิงกรานซะก่อนนะฮะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการดูซิว่าเราจะวางตำแหน่ง
อืม
ของข้อเทียมที่เหมาะสมที่สุด
อืม
นะครับแล้วก็โดยที่ศัลยแพทย์เนี่ยแหละครับเป็นคนวางตำแหน่ง
ครับ ครับ
วางร่วมกันในคอมพิวเตอร์ให้เห็นและก็ช่วยในการเลือกขนาดของข้อเทียมได้ว่าการวางตำแหน่งไหนขนาดเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมที่สุดและเกิดปัญหาน้อยที่สุดเหมือนกับอาจารย์นึกออกไหมครับว่าเวลาที่เราทำการผ่าตัดเนี่ยบางครั้งเนี่ยมนุษย์เราย่อมมี
ครับ อืม ครับ อืม ครับครับ
error อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นหุ่นยนต์เนี่ยหุ่นยนต์ก็จะแม่นยำมากเลยครับ
ฮะฮะฮะ ครับ
ผมต้องการวางเบ้าข้อสะโพกอยู่ในองศาเท่านั้นเท่านี้เท่านู้นเนี่ยนะครับโดยทั่วไปหุ่นยนต์มักจะได้ตามที่เราต้องการไว้แต่แรก
อืม ครับ หลังจากที่ผ่าตัดแล้วเนี่ยเขาจะ เอ่อ เมื่อเทียบกันกับผ่าตัดแบบมาตรฐานดั้งเดิมเนี่ยนะครับ ระยะเวลาฟื้นตัวแตกต่างกันไหมครับ
ระยะการฟื้นตัวหรือระยะเวลาในการรองนอนโรงพยาบาลเองเนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับแต่ที่ชัดเจนคือองศาหรือว่าการวางตำแหน่งของข้อสะโพกเทียมเนี่ยได้ดั่งใจแพทย์มากกว่าครับ
อืม อ่า ครับ
แต่ในแง่ของการผ่าตัดเนี่ยเนื่องจากว่าแพทย์ผู้ชำนาญการที่มีความชำนาญในการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้คนไข้มีการฟื้นตัวได้เร็วเพราะเทคโนโลยีในการฟื้นตัวของคนไข้ปัจจุบันนะครับเราไม่ได้อาศัยแต่การผ่าตัดแต่เราอาศัยในเรื่องของการดมยาสลบนะครับหรือการบล็อกหลังหรือการให้ยาแก้ปวดหลังผ่าตัดรวมถึงการกายภาพเองซึ่งมีส่วนสำคัญไม่แพ้กันกับการผ่าตัดครับ
อืม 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 นั่นก็ช่วยคนไข้ได้เยอะอยู่แล้วนะครับในส่วนนี้
ใช่ครับ โดยทั่วไปเนี่ยเราจะอนุญาตให้คนไข้ลุกยืนเดินได้ทันทีหลังผ่าตัดโดยเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับแต่
ก็จะได้หายเร็วใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่เพื่อนของคุณป้าเนี่ยผ่าตัดตอนกลางคืนเราก็เลยให้คุณป้าลุกวันรุ่งขึ้นครับ
นอนพักอ่า ครับ อันดับแรกก็คือต้องขอขอบคุณอาจารย์อาศิษย์นะครับ
ขอบพระคุณครับ
ที่ได้กรุณาสละเวลามีค่านะครับ มาให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมของเราในรายการอุ่นใจใกล้หมอที่ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี แห่งนี้ ซึ่งก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เพราะว่าประสบการณ์และในเรื่องของ อ่า คนไข้ที่มาเข้ารับการรักษาแต่ละรายเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันนะครับ ยังมีที่แตกต่างกันมากกว่านี้ แต่ในขณะที่มีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาอย่างหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเนี่ยก็ช่วยให้คุณหมอเนี่ยสามารถที่จะ วินิจฉัยตรวจวินิจฉัยแล้วก็ทำการบ้านล่วงหน้าสำหรับในแต่ละรายไปไม่เหมือนกันนี่อย่างที่คุณหมออาศิษย์ท่านได้อธิบายให้ฟังไปแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับว่าในโอกาสนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
โอกาสหน้าหวังว่าคงจะรับข้อมูลที่มันเคลียร์ๆเจ๋งๆอย่างนี้ให้ท่านผู้ชมของเราเนี่ยได้นำไปใช้อย่างที่เรียนไว้แล้วนะครับ มีประโยชน์นอกจากตัวเองแล้วเนี่ยจำเอาไว้สอนลูกหลานได้อีกนะครับเดี๋ยวเขาก็ต้องโตขึ้นมามีอายุมากเสื่อมเหมือนกันครับเสื่อมทุกคนอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณซึ่ง วันนี้อุ่นใจหมอเวลาหมดแล้วก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันต่อไปนะครับสวัสดีครับ